ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning Your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจโลกแห่งความจริง และความสำคัญของการมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต เรื่องราวที่เราจะสร้างความหลงใหลในใจของคุณวันนี้คือ เจ้าชายน้อยของ Antoine de Saint-Exupery ตอนเด็กๆ ดูเหมือนโลกของเราจะง่ายได้เหลือเกิน เรามีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ธรรมดา แต่เมื่อเราโตขึ้นมา เรากลับพบว่าโลกใบนี้ช่างยากเย็นสำหรับเราเหลือเกิน เรามักสูญเสียความเป็นเด็กน้อยในตัวไปเรื่อยๆ เมื่อเติบใหญ่ จินตนาการจะลดลงเรื่อยๆ เมื่อเติบใหญ่สิ่งที่เห็น ใช่ว่าจะเป็นจริงเสมอไป เรามีความเป็นเด็กอยู่ในตัว อย่ากดมันไว้ อย่าละทิ้งความเป็นเด็กในตัวเอง บางทีเราต้องปล่อยความนึกฝันออกมา โลดแล่นบ้าง แม้จะอายุเยอะแล้วก็ตาม การตั้งคำถามเป็นจุดเริ่มต้นของคำตอบ เมื่อวัยเยาว์เรามักตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว แต่เมื่อเติบใหญ่การตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆ กลับสูญหายไป เมื่อเติบโต เราตีมูลค่าทุกอย่างผ่านตัวเลข เช่น อายุเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ เงินเดือนเท่าไหร่ บ้านราคาเท่าไหร่ รถราคาเท่าไหร่ เรามักตัดสินใจทุกสิ่งจากภายนอก แล้วหลงลืมแก่นแท้ของสิ่งเหล่านั้น มองไม่ทะลุสิ่งที่เห็นโลกใบนี้เป็นไปตามสิ่งที่เรามอง หาใช่สิ่งที่มันเป็น คำว่าทำไมนะ เป็นหนึ่งคำที่งดงาม สวยงาม ทุกคนต่างมีโลกเป็นของตัวเอง การเข้าไปในโลกของผู้อื่น จะทำให้เราเข้าใจผู้อื่น และเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ เข้าใจโลกใบใหญ่ทั้งหมดได้ดีขึ้น การตั้งข้อสังเกต เป็นจุดเริ่มต้นทุกความรู้ การตัดสินผู้อื่นเป็นเรื่องง่าย แต่การตัดสินตัวเองเป็นเรื่องยากนัก การตั้งคำถามกับปัญหา คือจุดเริ่มต้นของวิธีการแก้ปัญหา คำตอบซ่อนอยู่ในคำถามที่เราตั้งกับปัญหา อย่าล้มเลิกในการตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวที่เกิดขึ้นกับชีวิต เมื่ออยู่แต่ในโลกของเรา เราก็จะเห็นแต่สิ่งที่เดิมๆ เห็นโลกใบเดิมๆ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ